สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ First Impression นะครับจะพามาพบกับโครงการใหม่ของเสนา Development นะซึ่งโครงการนี้อยู่บนถนนเอกมัยอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือถนนเอกมัย และตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนเอกมัยที่เป็นโซนเหนือ ซึ่งแถวๆนี้ต้องบอกว่าไม่ได้พลุกพล่านมากนักเหมาะกับการพักอาศัยอย่างมากนะครับแค่ไม่กี่เมตรเนี่ยเราก็ access เข้าใจกลางเอกมัยไปทองหล่อหรือออกสุขุมวิทติด บี ที เอส เอกมัยได้แล้วนะครับที่นี่คือโครงการ Niche Pride เอกมัยจากเสนา Development ครับ
สำหรับ Niche Pride Ekkamai นะครับเป็นคอนโดระดับ High End แบรนด์พรีเมียมจากทางเสนา Development ที่โครงการนี้เขาก็ยังจับมือร่วมทุนกับทางฮันคิวฮันชินนะครับทำให้ตัวโครงการเองเนี่ยมีกลิ่นอายความสวยงามที่ดูเรียบหรูในแบบเซนนะงานสถาปัตยกรรมการออกแบบที่เน้นเส้นสายแนวตั้งช่วยให้เข้าใจง่ายครับโครงการนำเสนอแนวคิดแบบ Unimaginably Life ใช้ชีวิตเกินจินตนาการใจกลางเอกมัยนะเรารู้กันดีว่าย่านเอกมัยคือย่านไลฟ์สไตล์ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับและยังเชื่อมต่อไปยังแหล่งการใช้ชีวิตถึงคนเมืองอย่างทองหล่อพร้อมพงษ์อโศกพระรามเก้าได้อย่างง่ายๆนะครับและที่ Niche Pride เอกมัยเองเนี่ยเขานำเสนอสิ่งพิเศษที่เหนือกว่าคือการยกระดับของการอยู่อาศัยให้ Facility พื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่โดยเฉพาะ Double Sky Facility ที่โครงการก็จัดไว้ให้ก็มากกว่า เจ็ดพัน ตารางเมตรกันเลยนะครับและเหนือกว่าด้วยบริการการดูแลแบบ Elite Service ให้ลูกบ้านที่เนี่ยเหมือนได้ใช้ชีวิตที่มีผู้ช่วยคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนในโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะครับทั้งบริการ Concierge Service Reception Service Doorman และ Bellboy และโครงการเองเนี่ยก็มี Shuttle Service ให้บริการไปยังจุดต่างๆบนถนนเอกมัยทองหล่ออีกด้วยนะครับแหล่งช้อปปิ้งโรงเรียนนานาชาติโรงพยาบาลชั้นนำเนี่ยเรียกว่าในรัศมีไม่เกิน สอง กิโลเมตรเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับให้เราได้ใช้ชีวิตแบบ Urban Lifestyle แบบคนเมืองใจกลางทำเลที่สุดสงบบนย่านเอกมัย
มาดูรายละเอียดของตัวโครงการ Niche Pride เอกมัยกันนะครับต้องบอกว่าตัวโครงการเนี่ยเขาอยู่ทำเลดีมากๆคือติดถนนเอกมัยเลยนะครับที่ดินโครงการเนี่ยประมาณสักสี่ไร่ครึ่งนะครับเขาพัฒนาเป็นอาคารสูง High Rise สามสิบเก้า ชั้น สอง อาคารนะครับซึ่งตัวอาคาร A เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหลังด้านในนะครับส่วนอาคาร B เนี่ยจะอยู่บริเวณที่ใกล้กับถนนเอกมัยเข้ามาหน่อยซึ่งบริเวณด้านหน้าซึ่งปัจจุบันเราเป็นสำนักงานขายตรงนี้อนาคตเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะของ third place นะครับในเนี้ยมันจะมีช็อปเรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอะไรนะครับพื้นที่ที่เปิดให้คนภายนอกเข้ามาใช้บริการได้ไอเดียของเขาเนี่ยสังเกตว่าพอเป็นอาคารสูงแบบนี้นะครับเขาออกแบบให้มีพื้นที่จอดรถเรียกว่าเยอะกว่าหลายๆคนเลยนะเพราะว่าพื้นที่จอดรถเขามีทั้งแบบเป็น conventional แล้วก็เป็น automatic parking พื้นที่รวมๆสัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่รวมซ้อนคันนะครับ
ตัว Facility หลักๆนะครับเขาจะอยู่ที่บริเวณชั้น Ground นะครับชั้น สาม แล้วก็ชั้น สามสิบแปด และ สามสิบเก้า ครับ
ความโดดเด่นคือเขาเป็น Double Sky Facility หนึ่งเดียวบนถนนเอกมัยนะครับ
Facility ตั้งแต่ชั้น Ground Floor นะครับนอกจากส่วนของ Third Place ที่ได้เล่าไปแล้วเนี่ยยังมีส่วนของ Grand Lobby ที่แยกทั้งอาคาร A และอาคาร B นะครับและที่ชั้น สาม เองเนี่ยก็มีพื้นที่ที่เรียกว่าเอาใจกลุ่มครอบครัวนะครับโครงการเนี่ยเต็มส่วนของ Kids Zone Kids Club ไว้ให้นะครับและไฮไลท์ของที่นี่คือ Double Sky Facility ที่บริเวณชั้น สามสิบแปด แล้วก็ชั้น สามสิบเก้า นะครับเขาจัดเต็มมากๆนะกว่า เจ็ดพัน ตารางเมตรกันเลยนะครับ Facility ที่ออกแบบมาเนี่ยเรียกว่ารองรับ Activity ของคนรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะชั้นที่ สามสิบแปด เนี่ยจะมีส่วนของสระว่ายน้ำขนาด Olympic Size แบบ Infinity Edge Pool นะครับ ตัวสระเองเนี่ยก็ยังมีการแบ่งโซนแยกฟังก์ชันเป็น Shallow Pool Kids Pool Jacuzzi โครงการมีห้อง Sky Fitness ห้องโยคะ Dance Studio Boxing Corner ห้อง Pilates ห้อง Private Bicycle และ Steam Sauna Spa นะครับ ห้อง Co-Creation Space Mini Theater Sky Lounge ไว้ให้นั่งอ่านหนังสือดูหนังทำงานกันเพลินๆนะครับ เดินกันมาต่อที่ชั้น สามสิบเก้า นะครับ ก็จะมีส่วนของสวนพักผ่อนจุดนั่งชมวิวเมือง ห้อง Sky Bar Co-Kitchen นะครับ ใครที่อยากจัดปาร์ตี้จัดเลี้ยงเนี่ยก็ขอใช้บริการห้องนี้ได้เลยครับ
มามาดูห้องกันนะครับ โครงการนี้ต้องบอกว่าห้องเขาเนี่ยหลักๆแบ่งเป็นสาม type นะครับ คือ one bedroom one bedroom plus แล้วก็ two bedroom นะครับ ความโดดเด่นของห้องที่เนี่ยเนี่ยคือแม้แต่ขนาดเริ่มต้นที่เป็น ยี่สิบแปดจุดห้า เองเนี่ยเขาก็ได้ห้องที่เป็นห้องแบบหน้ากว้างนะครับ กว้างถึง ห้าจุดสี่ เมตรเลยทีเดียวนะ ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นแล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ย อย่างห้องเนี้ยเป็นห้อง one bedroom นะครับ ตัวพื้นที่เขาเข้ามาเนี่ยจะเป็นโซนด้านหน้าจะเป็นชุดครัวใช่ไหมครับ kitchen ตรงนี้นะครับ จะได้ครัวปิดในทุกๆ type นะครับ พอเราปิดแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับ ก็ได้ความเป็นแบบส่วนตัวแล้วก็ได้เพิ่มความสัดส่วนการใช้งานที่ดีขึ้น พื้นที่ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ส่วนฝั่งด้านนี้อาจจะวางตู้เย็น วางเครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับ ยังมีพื้นที่ที่เดินได้อย่างสบายๆนะครับ สังเกตว่าอย่างตรงประตูเนี่ย ประตูของเขาที่ให้มาเนี่ยเป็นประตูที่กว้างเป็นพิเศษกว่าหลายๆโครงการนิดหน่อยนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยเรียกว่าเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย โครงการนี้เป็นโครงการที่ทางเสนาเขาร่วมทุนกับฮันคิวซึ่งร่วมทุนกันมาหลายโครงการแล้วนะครับ รายละเอียดของฮันคิวเนี่ยที่เขานำเสนอมาก็คือเรื่องของ GeoFit นะครับ เป็นแนวคิดในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ออกแบบไลฟ์สไตล์ในการอยู่อาศัย อย่างชุดครัวที่เขาแถมมาให้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นชุดครัวที่ออกแบบโดยแนวคิด GeoFit นะครับ ยังไงนะครับ สังเกตว่าระดับความสูงเนี่ยนะครับ เราสามารถทำครัวโดยที่ไม่ต้องก้มลงไป หรือว่าสูงเกินไปจนยกแล้วเมื่อยนะครับ ความสูงอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับสำหรับผมนะฮะ แล้วก็โครงการนี้สังเกตว่าตัว countertop เนี่ยเป็นหินสังเคราะห์นะครับ สวยเลยเนียนด้วยนะฮะ คนทำอาหารจะรู้ว่าเคาน์เตอร์แบบนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็น food grade ที่ทำอาหารแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ตัว backsplash ด้านหลังก็เป็นกระจกสีชานะครับทำให้การใช้งานเนี่ยหกเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยเช็ดถูทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ตัว hob hood ต่างๆเนี่ยก็มีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตัว hood ตัว hob เนี่ยเป็นของเตก้านะครับ อย่างตัวตัวเตาเนี่ยเป็นเตาไฟฟ้าแบบ induction ด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมรู้สึกว่าสเปคให้มาดีเลยนะครับ อย่างพวกอุปกรณ์ครัวเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเราก็สามารถยกมาเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ได้นะ เนี่ยพอเก็บไปแล้วเนี่ยมันก็ดูเนียนตานะครับเคาน์เตอร์ก็ดูสะอาดนะครับ อันนี้ก็มีการเจาะช่องวางตัวเตาไมโครเวฟไว้ให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าชุดครัวชุดนี้ดีแล้วก็ครบมากๆครับ ถัดเข้ามาโซนด้านในนะเป็นโซนที่เป็น living area นะครับ ตัว living area ของเขาเนี่ยสังเกตว่าตรงเนี้ยเขาก็ออกแบบให้เราเห็นว่าสามารถวางโต๊ะทานข้าวได้นะครับ ส่วนมุมที่เป็นมุมของจุดนั่งเล่นนั่งพักผ่อนดูทีวีเนี่ยครับเขาก็วางโซฟาแบบสองที่นั่งมาให้นะครับ อันนี้เป็นโซฟาในลักษณะที่เป็นโซฟาดีไซน์ มันก็อาจจะมีความใหญ่ความ ล้ำของมันค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าอย่างที่เห็นได้ชัดคือ ถ้าเกิดคุณอยากจะวางโซฟาเป็นลักษณะตัว L เนี่ยมีพื้นที่เหลือมากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง multifunction เลยทีเดียวในการใช้งานนะครับ ความสูงสังเกตว่าห้องนี้ความสูงมันค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าห้องมันกว้างแล้วใช่ไหมแต่ความสูงเนี่ยมันเพิ่มมิติเข้าไปอีกด้วยความสูงที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ เรียกว่าได้ความโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากขึ้นครับ ส่วนของที่เป็นพื้นที่ห้องนอนนะครับเขาก็เพิ่มสัดส่วนด้วยการออกแบบตัวผนังเป็นกระจกสไลด์แบบ สาม ตอนแบบนี้นะฮะ ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวและเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ผมชอบเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่กันสองคนนะ คนนึงนอนแล้วอีกคนนึงอยากดูทีวีอยู่ ก็ไม่รบกวนกันมากนะครับ ตรงนี้อาจจะติดผ้าม่านเพิ่มก็ได้นะครับ ส่วนของพื้นที่ภายในห้องนอนเนี่ยสังเกตว่าเขาวางเตียง Queen Size มาให้นะครับครับตู้เสื้อผ้าที่เขา built-in มาให้เนี่ยครับก็เรียกว่าแม้จะเป็นแบบ สอง หน้าบานนะแต่พอเปิดมาแล้วเนี่ยโอ้โห ด้วยความสูงของเพดานที่ สองจุดเจ็ด แล้วเขา built-in แบบเต็มพื้นที่นะครับมันทำให้เราสามารถมีพื้นที่ในการเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะสำหรับส่วนของพื้นที่ในห้องน้ำเนี่ยครับสุขภัณฑ์ต่างๆของคอตโต้นะครับส่วนของตัวผนังกั้น shower อาบน้ำแบบนี้ก็มีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับที่ผมชอบมากๆคือในส่วนของ shower แล้วก็ hand shower อันนี้ก็มีการติดตั้งมาให้เลยครับมาดูห้องแบบ one bed plus นะครับห้องตัวอย่างเนี่ยคือ one bed plus แบบ สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับหลายๆอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับ one bedroom มาก โดยเฉพาะอย่างส่วนครัวเนี่ยก็ได้เป็นครัวหน้าแบบปิดด้วยเหมือนกันนะนั่นที่ผมชอบมากนะครับแล้วก็มาดูส่วนของ living area ก็ยังได้พื้นที่เรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับความพิเศษของห้องนี้ก็คือห้องที่เป็นห้อง plus นะครับส่วนห้อง plus เนี่ยหลายคนถามว่าเอ๊ะมันเอาไว้ทำอะไรดีนะครับอย่างโต๊ะกินข้าวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ปรับเป็นโต๊ะทำงานได้ เพราะฉะนั้นห้อง plus เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีลูกเล็กๆนะฮะยังพอวางเตียงแบบ สาม ฟุตได้นะแต่ว่าอาจจะแบบมีพื้นที่ค่อนข้างพอดีพอดีหน่อยตัวห้อง plus ของเขาเนี่ยตัวกระจกเนี่ยครับก็ได้จะเป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้มันก็สามารถทำให้เปิดวิวได้อ่าเราก็จะรู้สึกว่าเออนั่งทำงานมามองวิวไปจะได้วิวสองมุมเลยฟังก์ชันของห้องนอนเนี่ยครับเราก็ยังได้กระจกบานสไลด์แบบ สาม ตอนแบบนี้นะนะครับส่วนของการเดินเข้าไปนอนด้านในเนี่ยก็เรียกว่าเดินได้ปกตินะไม่ต้องตะแคงอะไรมากนะครับเพราะว่าบางคนแบบว่าเดินเข้าไปนอนข้างในแบบมันต้องแบบ หนีบตัวหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยถ้าคุณตัวไม่ได้ใหญ่แบบผมนะคุณเดินเข้าไปสบายๆเนี่ยครับนี่ สบายเลยไม่ต้องแบบค่อยๆเดินนะฮะก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับแล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นพื้นที่ของส่วนระเบียงนะครับที่ผมชอบนะคือระเบียงเขาเนี่ยเราออกไปยืนชมวิวได้จริงจังเพราะว่าตัวส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ที่เป็นคอยล์ร้อนเนี่ยเขายกขึ้นไปแขวนด้านบนนะครับทำให้ส่วนของพื้นที่ระเบียงเนี่ยเราก็ออกไปยืนชมวิวเมืองได้อย่างสบายๆนะครับส่วนตู้เสื้อผ้า built-in เนี่ยก็ได้เหมือนกับห้องที่เป็นห้อง one bedroom นะครับความพิเศษของห้อง one bedroom plus อีกอย่างหนึ่งคือส่วนของพื้นที่ภายในห้องน้ำเนี่ยในบาง type เนี่ยเขาจะแยกฟังก์ชันการใช้งานนะครับสมมุติว่าในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยนะครับเราอยู่กันสองคนนะครับ คนนึงอาจจะเดินไปอาบน้ำก่อน อีกคนนึงแปรงฟันอยู่ข้างนอก ก็ไม่รบกวนกันนะ แล้วก็ยังมีส่วนของห้องที่เป็น toilet เนี่ยก็มีการแยกฟังก์ชันทำให้ห้องน้ำห้องนี้นะครับมีฟังก์ชันที่แยกกันอย่างชัดเจนเนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาเข้าใจไลฟ์สไตล์คนเมืองที่ในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยก็ต้องทำอะไรพร้อมๆกันก็ถือว่าดีครับมาดูแบบสองห้องนอนกันบ้างนะครับสองห้องนอนเนี่ยความพิเศษของเขาคือห้องมันจะหน้ากว้างแบบกว้างมากเลยนะครับทำให้เรารู้สึกเข้ามาแล้วเนี่ย ฟังก์ชันภายในห้องต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับการอยู่อาศัยในบ้านนะครับไม่รู้สึกอึดอัดนะด้วยความที่เป็นห้องหน้ากว้างมากๆแล้วก็ความสูงที่เขาให้ สองจุดเจ็ด เมตรเนี่ยมันทำให้ feeling ในการเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเออมันได้ความอารมณ์ที่รู้สึกว่าอยู่แล้วสบายๆนะครับในทุกๆห้องเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือครัวจะเป็นครัวปิดทั้งหมดเลยแต่ว่าอย่างห้องสองห้องนอนเนี้ครับเราก็จะได้ดีไซน์ครัวปิดที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับคือแยกฟังก์ชันไปเลยตัววัสดุพื้นในทุกๆห้องนะเขาใช้วัสดุพื้นที่เป็น เอส พี ซี ลายไม้นะครับข้อดีของวัสดุ เอส พี ซี เนี่ยหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแหละมันช่วยเรื่องป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับในส่วนของวัสดุพื้นที่เป็นห้องครัวในทุกๆห้องนะครับเขาก็จะให้เป็นลักษณะของกระเบื้องนะครับทำให้เวลาเราทำความสะอาดเช็ดถูต่างๆเนี่ย ทำความสะอาดได้ง่ายๆแล้วก็ไม่หกเปรอะเปื้อนได้ง่ายด้วยนะครับอย่างห้องที่เป็นสองห้องนอนตรงนี้ครับเขาออกแบบตัว storage เอาไว้เป็น laundry นะครับเก็บเครื่องซักผ้าต่างๆแขวนผ้าได้นะครับเก็บอุปกรณ์ต่างๆในนี้ได้ส่วนของห้องนอนเล็กนะครับเนี่ยก็ออกแบบให้ดูว่าสามารถถ้าเกิดใครครอบครัวไหนที่มีลูกนะครับก็สามารถออกแบบให้เป็นห้องนอนลูกได้นะครับลูกเนี่ยผมว่าห้องไซส์ประมาณนี้อยู่ได้ตั้งแต่ประมาณตัวเล็กๆจนถึงเรียนมหาลัยเลยก็ยังอยู่ได้สบายๆนะครับส่วนของพื้นที่ที่เป็น living area เนี่ยด้วยความที่เป็นห้องที่เป็นสองห้องนอนนะครับอาจจะมีสมาชิกสามคนเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยนั้นโซฟาตรงเนี้ยมันก็ต้องวางโซฟาแบบสามที่นั่งตรงนี้ดูนั่งสองคนหรือบางคนอาจจะนั่งที่โต๊ะทานข้าวก็ดูทีวีด้วยกันได้นะครับพื้นที่ระเบียงเนี่ยเขาออกแบบให้เป็นแบบ semi outdoor นะครับข้อดีของมันนะส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าตรงนี้มันก็จะได้พื้นที่ที่ออกมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างได้อย่างเช่นคุณจะปลูกต้นไม้นกต่างๆเนี่ยก็จะไม่เข้ามาอยู่แล้วก็ทำให้ระเบียงของเราเนี่ยเปื้อนด้วยขี้นกต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพอเป็น semi outdoor คุณก็สามารถเปิดรับลมก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดฝนสาดมากๆคุณก็ปิดแต่ว่าระเบียงคุณก็จะไม่เปียกนะก็ยังออกมาใช้งานได้อย่างจริงจังหรือว่าจะตากผ้าอะไรตรงนี้ก็ยังพอทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษของห้องแบบสองห้องนอนในบาง type นะครับ มาดูห้อง Master Bedroom กันบ้างนะครับนี่มาเดินเดินให้เข้ามาดูข้างในเลยสังเกตว่าเนี้ยเราผมเดินได้อย่างสบายๆเลยนะฮะนี่โครงการวางเตียงแบบ King Size ไว้ให้นะการเดินเข้ามานอนด้านในสบายมากนะครับตู้เสื้อผ้าก็บิวให้แบบสามหน้าบานนะ จริงๆ ในส่วนของทุกๆห้องเนี่ยตัวโครงการเนี่ยเขาติดตั้ง digital door lock มาให้นะครับซึ่ง digital door lock ของเขาเนี่ยเป็นแบบห้าระบบนะคือสามารถใช้ลาย finger scan ลายนิ้วมือได้นะใช้ passcode นะครับกดรหัสได้ ใช้ตัวคีย์การ์ดนะครับ ใช้กุญแจนะครับ แล้วก็รวมถึง Bluetooth Application ด้วย ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกมาคือ ถ้าเกิดใครที่ต้องใช้ บี ที เอส อยู่แล้วมีบัตร Rabbit เนี่ยสามารถมาเชื่อมต่อกับข้อมูลของห้องเราใช้บัตร Rabbit ตัวเดียวแตะเข้าห้องได้ด้วยครับ
ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับโครงการ Niche Pride เอกมัยนะครับมุมมองของ Prop Tomorrow เองเรามองว่าเอกมัยเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งทำเลที่มีทั้งตลาดซื้ออยู่เอง แล้วก็ตลาดซื้อลงทุนปล่อยเช่านะครับกลุ่มผู้เช่าในย่านนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีทั้งตลาดกลุ่มคนไทยที่ต้องการใช้ชีวิตในย่านทำเลเอกมัย แต่ว่าอาจจะมีบ้านอยู่นอกเมืองนะครับสำหรับ Niche Pride เอกมัยนะครับราคาเฉลี่ยตอนเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับซึ่งอยู่เรียกว่าเป็นช่วงกลางๆไม่ได้สูงมากนะเมื่อเทียบกับหลายโครงการที่เปิดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ตลาด resale ตอนนี้ก็เริ่มกันที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถึง สองแสน บาทต่อตารางเมตรกันแล้วนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่โครงการเตรียมไว้ให้ทั้งบริการ Elite Service ส่วนกลางที่จัดเต็มมากกว่า เจ็ดพัน ตารางเมตรนะครับทำเลติดถนนใหญ่อยู่บนโซนที่สงบอยู่อาศัยได้จริงนะครับห้องหน้ากว้างแต่งง่ายอยู่ก็สบายนะครับและที่สำคัญนะครับที่จอดรถให้มากถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมซ้อนคันนะเรียกว่ามีจุดเด่นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับหนึ่งห้องนอนเนี่ยราคาเริ่มต้นตอนนี้เปิดที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ One Bed Plus เริ่มที่ ห้าจุดเก้าสี่ ล้านบาท และ สอง ห้องนอนเริ่มที่ แปดจุดสองห้า ล้านบาทสำนักงานขายเนี่ยเปิดให้เข้าชมห้องตัวอย่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ที่ description ครับ Niche Pride เอกมัย Unimaginably Life ใช้ชีวิตเกินจินตนาการใจกลางเอกมัยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe Prop Tomorrow กันไว้ทุกช่องทางนะครับและคุณจะไม่พลาดโครงการดีๆที่น่าสนใจโครงการใหม่ที่เราจะไป First Impression กันครับ